สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญชมพระสมเด็จ วัดเกศไชโย พิมพ์ หกชั้นอกตลอดนะครับ สำหรับองค์นี้นะมีเส้นเกศา มีหนึ่งเส้นนะครับที่ สวยสดงดงามอีกองค์หนึ่ง นะครับหาเจอเจอได้ยากหน่อยนะครับที่มีเส้นเกศานะครับ ส่วนแม่พิมพ์ก็ สวยสดงดงามนะครับ มีทั้งเม็ดดำเม็ดแร่ ธาตุกายสิทธิ์ต่างๆที่ ฝังมาตามองค์พระนะครับ มีเศษก้านธูปสีดำ แร่ซุ้มกอสีส้ม สีแดง นะครับ แล้วก็ หูบายศรีซึ่งสวยสด งดงาม นะฮะ หาเนื้อออกไปทางขนมปังนิดนึงเนื้อตุ๊บตับมานะครับมีผู้เสียงผงพุทธคุณ ที่อยู่ด้านหลังเต็มองค์พระนะครับ ก็จะสังเกตเห็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ต่างๆที่อยู่องค์พระ อัปเดต พระเครื่องเมืองไทยฝากติดตาม กดหัวใจ ให้กันด้วยนะครับหากดีมีประโยชน์ อ่ะนี่ครับเส้นเกศานะครับนี่เห็นไหมฮะ ดูนี่ครับเส้นเกศาครับ โอ้โหเกศสะบัด นี่ครับ ชี้ถึงตำหนิ รอยยุบแยก เป็นธรรมชาติ นะครับ มีเนื้อผุดเนื้อเกิน มีการยุบปิ เป็นไปตามกาลเวลา เห็นไหมครับด้านข้างฝั่งนี้ ของขวาขวามือขององค์พระนะครับจะมีการยุบ แยกปิ ขอบซุ้มก็ ม้วนเข้าด้านใน สวยงาม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ